สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมาชวนทำวิธีทำซาลาเปาทอดแบบใหม่ๆกันค่ะ สูตรนี้นะ ไม่ต้องนวดแป้ง ไม่ต้องขึ้นรูป แค่มีกระบวยสแตนเลสแบบนี้ ก็สามารถทำขนมปังนะคะ ออกมาสวยๆแบบนี้เลย แล้วบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าแป้งสูตรนี้ง่ายมากๆ แล้วเนื้อขนมที่ได้นะคะ ก็นุ่มฟูกรอบนอกนุ่มในรสชาติดีมากๆเลยค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลย เราจะใช้นมจืดอุ่น 150 ml นะคะ ตามด้วยน้ำอุ่น 100 ml ค่ะ น้ำตาลทราย 30 กรัม ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ยีสต์ลงไป 4 กรัมนะคะ คนให้ตัวยีสต์นะคะ เขาเข้ากับตัวนมดี จากนี้เดี๋ยวเราจะนำฝามาปิดนะคะ เพื่อให้ยีสต์ทำงาน 5 นาทีค่ะ หลังจากที่เราพักยีสต์ครบ 5 นาทีนะคะ ก็จะมีฟองขึ้นแบบนี้เนาะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟองค่ะ แล้วก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีไข่ นี่ค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันดี จากนั้นเราจะค่อยๆเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ 50 ml ค่ะ น้ำมันพืชวันนี้เราใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ใครจะใช้ตัวไหนก็ได้นะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีกับเรื่องกลิ่นน้ำมันปาล์มก็ใช้ได้ค่ะ ตีทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันดี ตีเร็วๆแรงๆเลยนะ แบบนี้ค่ะ ให้ตัวน้ำมันนะคะ เข้ากับตัวนมแล้วก็ทุกอย่างดี เสร็จแล้วเราก็จะทยอยใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 225 กรัมนะคะ เราจะค่อยๆทยอยใส่ไปนะคะแป้ง 225 กรัมเนี่ย วันนี้เราจะแบ่งใส่ 4 ครั้งนะคะ ก็คือใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็ตีให้เข้ากันดีก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ใส่รอบ 2 ลงไปนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะใส่ลงไป 4 ครั้งนะคะสำหรับตัวแป้ง พอรอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปด้วยเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะตีทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ตีเร็วๆแรงๆเลยนะ นี่ ให้เนื้อเนียนแบบนี้นะคะ เนื้อที่ได้ต้องออกมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงฟูลงไปค่ะ 4 กรัม คนนะคะให้เข้ากันดี พอเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไป 1 ช้อนชาค่ะ น้ำส้มสายชูใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใครจะใช้น้ำส้มสายชูแอปเปิล น้ำส้มสายชูจากข้าวอะไรได้หมดค่ะ วันนี้เราใช้ของอสรนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบนี้เราจะตีเร็วๆแรงๆเลยนะ เนื้อที่ได้ต้องแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักแป้งของเราไว้นะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นเป็น2เท่า ประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งค่ะ อันนี้เราพักไป1ชั่วโมงครึ่งนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งครบเวลานะ เราก็จะมาคนเพื่อไล่ฟองอากาศออกนะคะ แบบนี้ค่ะ คนเร็วๆแรงๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราเอาไปทอดเนี่ย แป้งเขาจะยุบตัวนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ นี่คนให้เนื้อเขาได้แบบนี้ค่ะ เวลาเราเอาไปทอดเราก็ตักประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรานำเขาไปลงทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนเนี่ย ให้เราใช้กระบวยที่เป็นสแตนเลสลงไปจุ่มให้ชุ่มน้ำมันนะคะ แล้วก็นำแป้งเทลงไปบนกระบวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆให้เขาโดนน้ำมันนะคะ ใส่สายเขานิดนึงไม่เป็นไรค่ะ เพื่อที่จะให้เขาหลุด แรกๆเขาจะไม่หลุดง่ายๆนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าความร้อนมันยังไม่โอเคเนาะ เราอาจจะต้องใช้ช้อนนะคะ ช่วย เพื่อที่จะให้ตัวขนมเนี่ยเขาหลุดออกมาจากกระบวยง่าย อีกอย่างหนึ่งกระบวยที่เราใช้วันนี้มันค่อนข้างจะบางนะคะ ถ้าของใครนะ หนากว่านี้จะดีมากเลย เนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยหลุดใช่ไหม เราก็จะใช้ช้อนของเรานะคะ ค่อยๆแกะออกแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่แกะก็ให้เราส่ายไปด้วยเพื่อให้เขาได้น้ำมันทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว1อันเห็นไหมคะ เขาฟูขึ้นมาน่าทานมาก แล้วก็กลับด้านค่ะ เขาจะสุกค่อนข้างไวนะ อย่าเผลอเชียวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะ เราก็จะกลับไปกลับมานะคะ ทอดจนกว่าเขาจะเหลืองทั้งสองด้าน ระหว่างที่เรารอเขาเหลืองเนี่ย เราก็เอาอันใหม่ลงทอดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พอความร้อนเขาร้อนขึ้น ตัวแป้งเขาก็จะไม่ค่อยติดตัวกระบวยแล้วค่ะ นี่ สูตรนี้นะคะ เราได้มาจากทางตุรกีทางอาหรับประมาณนี้ เราเห็นว่ามันเหมาะกับคนไทยดี แล้วก็สูตรแป้งง่ายๆนะคะ ยังไงคนไทยก็ชอบทานซาลาเปาตอนเช้าๆอยู่แล้วเนาะ เราว่าอันนี้มันเหมาะดีนะคะ แนะนำให้ลองไปทำกันดูค่ะ สูตรนี้อร่อยจริงๆ พอเขาเหลืองทั้งสองด้านเราก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดต่อจนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราพักมาได้สักประมาณ 3-4 นาทีเขาก็เริ่มอุ่นตัวลงแล้ว สามารถทานได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากชุบน้ำตาลแบบนี้ก็ทานได้เลย ทานอุ่นๆจะกรอบนอกนุ่มในมากๆ แต่ถ้าใครนะคะ อยากจะชุบน้ำตาลแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ นี่ค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลย ขนมตัวนี้หรือว่าซาลาเปาตัวนี้นะคะ จะกรอบนานเลย กรอบนอกนุ่มในกรอบนาน ได้สักประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเลยแหละ ตัวความกรอบด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ ฟังเสียงความกรอบ เนื้อด้านในคือฟูมากๆ รสชาติดีค่ะ confirm เรื่องรสชาติเลยนะคะ คือเขาจะอร่อยอะยังไงลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ